สวัสดีครับพบกับช่างเก่งแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีจักรแจ็คนะครับของ จักรโพ้งสี่เส้นนะครับใบมีดไม่คมนะครับ วิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับจะบอกเลยนะครับว่าเปลี่ยนแบบไหนนะครับอันดับแรกนะครับ ให้เราเอาตีนผีนะครับออกก่อนนะครับ เอาตีนผีออกใช่ไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราลองเอาผ้าป้อนเข้าไปดูครับว่า มันไม่คมเป็นยังไงนะครับ พิมพ์ถ่ายมือเดียวนะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นี่นะครับ นี่ตรงใบมีดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ตัดผ้านะครับเอาทีนะครับ เห็นไหมครับ ตัดไม่เข้านะครับไม่เข้าเลยนะครับเข้านิดเดียวนะครับ วิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับก็คือที่เราจะเปลี่ยนกันก็คือใบมีดล่างนะครับ อันดับแรกเปิดฝานะครับแล้วทีนี้ก็จะเห็นน็อตอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นของยี่ห้อแจ็คนะครับนี่นะครับ เราคลายน็อตตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ พอคลายเสร็จเรียบร้อยเราก็มาดันตัวนี้นะครับ ดันตัวนี้เพื่อที่ให้ใบมีดตัวนี้นะครับหนีมาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับใบมีดจะมาทางซ้ายมือนะครับ แล้วเราดัน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล็อกน็อต ให้แน่นนะครับไม่ต้องแน่นมากครับแค่แตะไว้เฉยๆนะครับ นี่นะครับพอเราคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดันมานะครับใบมีดเขาก็จะห่างใบมีดบนเห็นไหมครับนี่ใบมีดล่างนะครับนี่ใบมีดบนนะครับเขาก็จะห่างกันแบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาเอาน็อตออกนะครับ มาคลายน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะครับน็อตตรงนี้นะครับเป็นน็อตล็อกใบมีดนะครับ น็อตเบอร์ 7ตัวนี้นะครับ พอใบมีดหลุดแล้วนะครับแล้วก็ ใบมีดใหม่ใส่นะครับ <coughs> ใบมีดก็จะเป็นรหัสเดียวกันกับ <coughs> ใบมีดเจมซี่นะครับรหัสเดียวกันใช้ ใบมีดอันเดียวกันนะครับผมเวลาใส่นะครับ นี่เป็นใบใหม่นะครับ เอาด้านตัวหนังสือออกนะครับถ้าเวลาใส่นะครับใส่ให้ใบมีดเสมอแป้นแบบนี้นะครับ ใส่เสมอแป้นเลยนะครับเข้าไปในร่องบังคับนะครับ นี่มันถ่ายหน้างานจริงเลยนะครับถ่ายที่บ้านลูกค้านะครับ อาจจะ ทำไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้มือเดียวนะครับในการทำนะครับอีกข้างหนึ่งจับโทรศัพท์อีกข้างหนึ่ง หมุนน็อตนะครับ ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับพอเราใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปในร่องบังคับนะครับ ให้ใบมีดเสมอแป้นเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ห้ามสูงกว่านี้นะครับห้ามต่ำนะครับเอาแค่เสมอแป้น นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ล็อกน็อต ตัวเดิมนะครับน็อตตัวนี้ ตัวเดิม นี่นะครับผม ล็อกน็อตตัวเดิมนะครับ น็อตเบอร์7ตัวนี้นะครับตัวเดิม แล้วก็ใบมีดก็ใส่แค่เสมอแป้นนะครับ เห็นไหมครับให้เสมอแป้นเลยนะครับ พอเสมอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใบมีดยังห่างกันอยู่นะครับเห็นไหมครับ ใบมีดยังห่างกันอยู่แล้วทีนี้เราก็มาคลายน็อตตรงนี้นะครับ คลายน็อตที่อยู่ในรูนี้นะครับเห็นไหมครับ น็อตที่อยู่ในรูตรงนี้นะครับ เพื่อที่ให้ใบมีดนะครับ ดันมาหาใบมีดบนนะครับเดี๋ยวดูนะครับหนึ่ง เห็นนะอันนี้ห่าง1 2 3ผมขันนะครับ เห็นไหมครับใบมีดเขาจะไหลมาหาใบมีดบน เสร็จเรียบร้อยเราก็ยึดน็อตตัวเดิมนะครับ ยึดน็อตตัวนี้ตัวเดิม ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้วลองเอาผ้าแหย่ดูครับไม่ต้องเปิดเครื่องไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ เอาผ้าใส่เข้าไปตรงใบมีดเนี่ยครับ แล้วลองเอามือหมุนที่วงล้อนะครับหมุนไปด้านหลังนะครับ ดูว่าเขาตัดไหมนะครับ จึ๊บนะครับ หมุนได้รอบนะครับแล้วก็ลองเอาผ้าออกมาดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับขาดแล้วนะครับนี่คือตัด เข้าแล้วนะครับเอาใหม่ครับอีกทีหนึ่ง เนี่ยครับผม นี่ก็เข้านะครับนี่ผ้าสองชั้นนะครับเห็นไหมครับเข้านะครับทั้งสองรอบเลยนะครับ นี่ครับคมกริบเลยนะครับ ลองชั้นเดียวดูนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับ อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อยากจะให้ลูกค้าได้เห็นกันทุกคนนะครับ ทำจากหน้างานจริงนะครับ สอนจริงทำจริงเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อคลิปนะครับผม เห็นไหมครับ นี่เข้าแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทีนึงนะครับ ชึบ เห็นไหมครับ เข้านะครับ หมุนทุกครั้งเข้าทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ขาดเลยนะครับ เฉียบด้วยนะครับ ลองหนากว่านี้ก็ได้นะครับ3ชั้น4ชั้นก็ได้นะครับ ลองอีกทีนะครับ อันนี้หนาหน่อยนะครับ2ชั้น ปึ๊บ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขาดนะครับ อีกทีครับ ชึบ ดึงออกมาดูครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ขาดนะครับ วิธีเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ใบมีดล่างนะครับ ที่จะเสียบ่อยนะครับ เราก็เปลี่ยนแค่ใบมีดล่างอย่างเดียว ใบมีดบน ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนใบมีดล่างแล้ว ถ้ายังไม่เข้านะครับ เราลองสังเกตใบมีดบนนะครับ วิธีสังเกตนะครับ ก็คือลองเอามือ ลูดเข้าไปตรงนี้ครับ ช่องตรงนี้ครับ ดูว่าความคมความ หนืดยังมีอยู่ไหมนะครับ ความคมของใบมีดตรงนี้นะครับ บางทีถ้าเขาลื่นๆแสดงว่าใบมีดข้างบนเนี่ยไม่คมแล้วก็เปลี่ยนด้วยนะครับ แต่ส่วนมากถ้าจะเปลี่ยนก็คือใบมีดล่างอย่างเดียวนะครับ ใบมีดบนตัวเนี้ยระยะการใช้งานเขาจะอยู่ประมาณ10กว่าปีนะครับ ประมาณ10ปีได้ แต่ใบล่างนี่จะ ปีนึงน่าจะต้องเปลี่ยนนะครับ ใบล่าง โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube แล้วในเฟซนะครับ ในเฟซก็จะเป็นของเพจช่างเก่งซ่อมจักรนะครับ ถ้าเป็น YouTube ก็เป็นช่างเก่งสอนซ่อมจักรนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ กดถูกใจให้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ดูนะครับผมฝากขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับผม